สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูดามาชวนทำขนมกล้วย พร้อมนำเคล็ดลับทำอย่างไรให้ขนมออกมาสีแดงเรื่อๆ สวย เนื้อใสมันวาว ไม่ติดใบตอง มาฝากด้วยนะคะ สูตรนี้ทำออกมาแล้ว เนื้อขนมนุ่มหนึบ นุ่มข้ามวัน อร่อยมากๆ นำไปทำกินทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพ โดยที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกได้เลยค่ะ ดูชัดๆนะคะ น่ากินมาก มาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกมาปอกเปลือกกล้วยกันก่อน ครูดาใช้กล้วยน้ำว้าสุกค่อนไปทางงอม สีดำแบบนี้ก็คือครูดานำมาใส่ถุงพลาสติกแล้วใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แต่เนื้อข้างในยังหนึบอยู่นะคะ นำมาปอกเปลือกแล้วก็ดึงเส้นใยออกให้หมดให้เกลี้ยงค่ะ ถ้ามีเนื้อกล้วยช้ำก็ให้เฉือนออกทิ้งให้หมดค่ะ อย่าปล่อยไว้นะ เพราะอาจจะทำให้ขนมของเรามีรสเปรี้ยว หรือว่ามีรสเฟื่อน ไม่อร่อยค่ะ อย่าลืมดึงเส้นใยของกล้วยออกให้หมดให้เกลี้ยงด้วยนะ พอปอกเสร็จเรียบร้อยนำมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ เพื่อสะดวกตอนที่เรานำไปขยำนะคะ ปอกต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะ ปอกกล้วยเสร็จเรียบร้อย มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ ตัวแรกคือกล้วยน้ำว้า ครูดาใช้กล้วยน้ำว้าสุกค่อนไปทางงอม น้ำหนักหลังจากปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว 700 กรัม น้ำตาลทราย 150 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 50 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 100 กรัม แป้งข้าวเจ้า 100 กรัม แป้งเท้ายายม่อม 80 กรัม ในส่วนของแป้งเท้ายายม่อม ใครไม่มีใช้แป้งมันสำปะหลังแทนได้นะคะ กะทิ 300 มิลลิลิตร ถ้าใครใช้กะทิสด แนะนำให้เอาเฉพาะหัวกะทินะคะ แต่ถ้าใครใช้กะทิกล่องก็ใช้ได้เลย วันนี้ครูดาใช้กะทิกล่องค่ะ มะพร้าว วันนี้ครูใช้มะพร้าวทึนทึกค่อนไปทางอ่อน จนแทบจะเป็นมะพร้าวอ่อนเลยค่ะ นำมาขูดให้เป็นเส้นฝอยๆประมาณนี้นะ น้ำหนัก 200 กรัม ตัวสุดท้ายคือเกลือ 1 ช้อนชา ขั้นตอนแรกครูดานำกล้วยมาขยำให้ละเอียดก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ ขั้นตอนขยำกล้วยสำคัญมากค่ะ พยายามขยำกล้วยให้ละเอียด เนื้อขนมของเราออกมาจะได้นุ่มข้ามวัน และใสมันวาวสีสวยน่ารับประทานด้วยค่ะ ตอนนี้ครูดาขยำกล้วยละเอียดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ละเอียดมากๆเลย เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะคะ นำน้ำตาลมะพร้าวมาใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย และเกลือ จากนั้นขยำให้น้ำตาลละลายเข้าผสมกับเนื้อกล้วยค่ะ ขยำจนน้ำตาลละลายเข้าผสมกับกล้วยจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนำแป้งทั้ง3ชนิดมาใส่ลงไป ในส่วนของแป้งเท้ายายม่อม ถ้าของใครยังเป็นก้อนเป็นเกล็ด แนะนำให้นำไปตำให้ละเอียดก่อนนำมาผสมจะได้นวดง่าย ผสมแป้งเสร็จแล้วลงมือนวดเลยค่ะ นวดขยำให้แป้งเข้าผสมกับเนื้อกล้วยและน้ำตาลค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนแป้งเข้าผสมกับกล้วยเป็นเนื้อเดียวกันเลย ตอนนี้แป้งและเนื้อกล้วยเข้าผสมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว นำกะทิมาใส่ลงไป แล้วนวดต่อไปเลยค่ะ นวดให้กะทิเข้าผสมกับส่วนผสมทั้งหมดแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนการใส่กะทิให้เราทยอยใส่สลับกับการนวดแป้งนะคะ อย่าเทใส่ลงไปพรวดเดียว เพราะอาจจะทำให้นวดยาก และอาจจะทำให้เนื้อกล้วยไม่โดนกะทิทั่วถึงกันค่ะ ทยอยใส่สลับกับการนวดไปเรื่อยๆ จนกะทิหมดนะคะ พอนวดจนแป้งและกล้วยเข้าผสมกับกะทิจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว จะได้เนื้อขนมที่มีความเนียนประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นวดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เคล็ดลับต่อไปคือนำไปแช่ไว้ในตู้เย็น ช่องธรรมดาประมาณ 3 ชั่วโมง เพื่อให้แป้งมีความหนืดเพิ่มขึ้น ขนมทำเสร็จออกมาจะได้มีความเหนียวนุ่มหนึบกำลังดี ครบ 3 ชั่วโมงนำแป้งออกมาจากตู้เย็น แล้วนวดเบาๆประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนำมะพร้าวมาใส่ลงไป ไม่ต้องใส่ลงไปทั้งหมดนะคะ ให้เก็บไว้สำหรับโรยหน้าขนมตอนที่เราห่อด้วยค่ะ ใส่มะพร้าวลงไปแล้วใช้มือขยำและคลุกเบาๆ เพื่อให้มะพร้าวโดนเนื้อขนมทั่วถึงกัน และเพื่อให้มะพร้าวกระจายทั่วถึงกัน ขนมของเราจะได้มีมะพร้าวทั่วถึงกันนะคะ พอคลุกเสร็จเรียบร้อยจะได้เนื้อขนมประมาณนี้ค่ะ เนื้อขนมจะเนียนและหนืดกำลังดีเลยค่ะ อันนี้คือเสร็จขั้นตอนการผสมกล้วยผสมแป้งแล้วนะคะ จากนั้นมาห่อขนมเพื่อเตรียมนำไปนึ่งกันเลยค่ะ อันนี้คือเนื้อขนมที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มะพร้าวสำหรับโรยหน้าขนม และใบตองสำหรับห่อขนม นำใบตองด้านนอกด้านในมาวางซ้อน โดยให้ด้านนวลเข้าหากัน ตักขนมมาวางบนใบตอง ขนาดปริมาณมากน้อยตามชอบเลยนะคะ จะทำห่อใหญ่ๆก็ใส่เยอะๆ จะทำห่อเล็กๆก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ จากนั้นนำมะพร้าวมาวางบนหน้าขนมแบบนี้นะคะ จับใบตองลองห่อเข้ามาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือใบตองใหญ่ไปหน่อยจะปิดหน้าขนม แนะนำให้ฉีกใบตองออกทิ้งค่ะ ห่อขนมแบบนี้ครูดาแนะนำให้ห่อแบบโชว์หน้า คือให้เห็นหน้าขนมนะคะ จากนั้นให้จับพับเข้ามาใหม่ แล้วพับด้านหัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายให้อีกด้านซ้อนไว้ข้างล่าง คือพับสลับกันนะคะ ให้ขัดกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยพับใบตองทั้งสองด้านเข้าหากัน ทำเหมือนที่ครูดาทำให้ดูนะคะ จากนั้นก็กดนิดๆ เพื่อตกแต่งให้ได้รูปและก็สวยงาม ไม่ต้องกดแรงนะคะ เดี๋ยวจะเละค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยไหมคะ ห่อให้ดูอีกครั้งนะคะ ครั้งแรกครูดาตัดใบตองด้านนอกกว้าง 6 นิ้ว ด้านในกว้าง 4 นิ้วค่ะ แต่พอเอามาห่อปรากฏว่ามันใหญ่เกินไป ก็เลยฉีกด้านข้างออกทิ้ง อย่างที่ครูดาทำให้ดูตะกี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะใหญ่เกินไปนิดนึง เดี๋ยวฉีกออกทิ้งหน่อยค่ะ จับใบตองทั้งสองด้านพับเข้ามาหากัน แล้วกดด้านปลายอย่างนี้ค่ะ ให้ซ้อนกัน แล้วอีกด้านให้ซ้อนกัน โดยให้ด้านบนด้านล่างสลับกัน แล้วก็พับเข้ามาหากันแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ห่อต่อไปให้เสร็จเลยนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยได้ 12 ห่อค่ะ ครูดาห่อใหญ่ๆนะคะ นำมาวางในซึ้งเพื่อเตรียมนำไปนึ่งเลยค่ะ ใส่น้ำให้เสมอขอบกลางของหม้อนึ่ง แล้วนำมาต้มให้เดือด พอน้ำเดือดนำขนมลงวาง แล้วปิดฝานึ่งไว้ เราจะนึ่งขนมด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ใช้เวลานึ่งทั้งหมด 1 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้นึ่งขนมครบ 1 ชั่วโมงแล้ว มาเปิดดูกันเลย สีสวยกลิ่นหอม น่าทานมากๆเลยค่ะ ขนมสุกเรียบร้อยแล้วปิดไฟ วางพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นเรียบร้อยแล้ว น่ากินมากๆเลยค่ะ ได้เวลาชิมแล้วนะคะ แกะขนมออกมาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมสีแดงเรื่อๆ สวยงาม เนื้อใสมันวาว ไม่ติดใบตองด้วย น่ากินมากๆเลย ถ้ามีใครมาทำขายน่ากินแบบนี้แล้วครูดาไปเจอก็คงอดใจที่จะซื้อไม่ไหวเหมือนกันค่ะ ลองนำไปทำดูนะคะ ทุกคนที่ได้ชิมสูตรนี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย ส่วนเนื้อขนมก็สวยงาม น่าซื้อน่าหาน่ารับประทานอย่างนี้ ยังไงก็ขายได้ค่ะ แกะให้ดูอีกห่อนะคะ นี่ค่ะ ขนมสีแดงเรื่อๆ เนื้อใสมันวาวสวยงาม น่าทานทุกห่อเลยค่ะ ได้เวลาชิมขนมแล้วค่ะ แค่ใช้ช้อนตัดแบบนี้ก็รู้แล้วค่ะ ว่าเนื้อขนมของเรานุ่มมากๆ เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ สีแดงเรื่อๆ น่าทานมากๆ ชิมเลยแล้วกันนะคะ มาค่ะ ชิมด้วยกัน ขนมเนื้อนุ่มหนึบ หวานมันกำลังดี ตอนทานโดนเนื้อกล้วยเน้นๆ อร่อยฟินสุดๆไปเลยค่ะ คลิปขนมกล้วยก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูดาแล้วจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ครูดาทำออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ